สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTLอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
สบายดี มื้อนี้มาหยัง
วันนี้มาถ่าย MV
มื้อนี้มาถ่าย MV พระเอก
เอาไทย
เบิ่งหน้าพระเอก
นี่สุด
ไปเดี๋ยวเราไปถ่าย MV มื้อนี้
พระเอก สุดพระเอกพาพี่น้องชมบรรยากาศไป
พาพี่น้องชมบรรยากาศอยู่ ไอ้
ความตัวอย่างโครงการความตัวอย่าง
อันนี้พร้อมฟาร์ม ตัวอย่าง บ่ไกลจากไอ้อันนั้น บ่ไกลจากสวนเราประมาณ กิโลหนึ่ง ประมาณนี้ เดี๋ยวน้องปิ่นสิพาชมแปลงผักเพิ่นพร้อม มีผักหลายอย่างเดี๋ยวให้น้องTLเป็นตากล้องให้ อิหยัง แปลงผักบุ้ง บรรยากาศอยู่
ไปจับว่าสัญญาเนี่ยไถนาเนี่ย
ฟาร์มตัวอย่าง ปลูกเบิดคูแนวคู่อัน โท้ๆเฮ็ดหยังนี่
สิให้ไถนาเด้หั่นน่ะ
แม่
ฮะ
สิให้ไถนา
บ่มีรถไถ
เออ
พุ่นทางพุ่นซีดเบ็ด
เบียดสิให้นางเอกไถนาเด้
ได้คู่มืออยู่บ่ คือเห็นไปคู่มือ เจ๊แก้วตาก็ไปคู่มือเด้หั่น ได้พอกินเพิ่นว่ะ ซีดเบ็ด
พอยังแม่
เขาเจ้าซีดเบ็ด
อ๋อ
ล่ามาอย่างนี้
มาหาพ่อ
เอ้ยเว้าดีๆเว้ากับป้ากับลุงดู
มาหาพ่อ
มาถ่าย MV เพลงจ้า เพลงฮู้แล้วล่ะปล่อยไปแล้วยังของอาจารย์ภูศิวิไลเนาะ
มาแล้วแม่
โอ้ดินเขาเจ้างามขนาดเลยนี่
ดินงาม
ปลูกอีหยังก็คือสิงามเบิ่งผักบุ้งเบิ่น กำลังงาม เดี๋ยวเบิ่งพระเอกสีไถนา
ไถนา
โอ้เกียร์วันนี้เนาะ
ไอ้
เกียร์สุดแล้ว
ลูกเคยไถนาเทื่อเดียวพอเท่านังจอบเบิ่งว่าซั่น ย่านลูกเคยเมื่อยอยู่
อันนี้คันเร่ง
อยู่บ้านเพิ่นไถนา
เกียร์ ไม่แอลอ่ะ
เนี่ย ขนาดซ้ำเนี่ย
นึ่งปลาคือสิแซ่บนี่ดอกแค
ไปเลยเห็นมาไถให้มันแล้วเด้อเพิ่นว่า
ไม่แอลเอา
<laughs>
เอาบ่แม่นเรายกล่อง พวนสิบ่ทันได้ยกกันมา
เกียร์ถอยกัน
เร่งแล้วอ่ะเร่งเร่งเร่ง
เกียร์ถอยอ่ะ
เกียร์ถอยเกียร์ถอย
บ่ต้องเอาขึ้นตีล่ะ
เฮ็ดหยังลูก
ปึ้มเลยบ้านนี่
ฟัง
ดึงคันเร่งแล้วบ่
ถึงแล้ว เอาเลย
เที่ยวเที่ยวระวังลูก เฮ้ยคัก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  ถอยเด้อวันนี้ถอยเด้อ เอาดีๆเด้อ เที่ยวยุงลูกเอาไปเล่นไม่ทัน
เห็นปะ
ป้าพระเอกดังคือคมเลย
พี่นะวะ
ระวังนะพระเอก
เฮ็ดดีๆเด้อเขาเฮ็ดร้องเฮ็ดแบ่งละเด้อ
เดี๋ยวมึงไม่มีคนไหน
เอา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  <laughs>
ลูกเขานะอย่างที่ขับรถไถมาปิดมา สบายมาก
เดี๋ยวนะ
เบิ่งนะเด้อเขาเฮ็ดร้องละเด้อ ไปไถร้องเขาเจ้าพังนะ
เอาเอาไม่นะบัดนี้
เดี๋ยวถอย <laughs> ซากพระเอกไถนา เออไม่ไถนาไถแปลงผัก พี่เอาระวังยุงลูกเอาไปเล่นอยู่ข้างนอกยุง เร็วๆ
มาเอกมาไทยพี่ ฮะ นี่มาเอาเลย มึงข้างหลังนี่
บ่ใส่ละกิโล
กำ
เอาถ่ายลงถ่ายลง
ลังหามุม เที่ยวระวังยุงเด้อลูกเด้อ หลังจากที่เรา ถ้าสากเมานิพนธ์ ไทยแปลงพักเอากสิพาพี่น้องย่างเลาะ ชมบรรยากาศอยู่ ฟาร์มตัวอย่างเนาะ บ่ไกลกันจากไอ สวน อยู่ติดกัน ทางใต้ลงไปทัดลงไปก็สิเป็น เขาเจ้าปลูกบัวขาย มื้อเช้านี่เห็นเขาเจ้ามารับบัว เขาเจ้ามารับบัวมา ไอเขาเจ้าขาย มักบัวอยู่ไสน้อว่าซั่น ก็เลยบอกทางเพิ่นมื้อเช้านี่ เพิ่นมารับไปขาย
ธงชาติไทย
หือ
ธงชาติไทย
สัตว์ไทย พาพี่น้องโสมย่างไปฮอดพุ่นเลย
ไปกับลุง
ทางใต้เลี้ยงป่าพร้อม
นี่คือโรงเรียน
ใช่
นี่คือโรงเรียนที่มันมีกระดาน
บ่แม่นโรงเรียนลูกม่องเขาเจ้าประชุม
มันคืองานผู้ปกครอง
หน่อไม้ มีหน่อไม้ มีอย่างหลายอย่างวะนะผักกันจอง ผักกันจองทางใต้ นี่พาพี่น้องย่างส้ม ป้าอ้อยอหย่างนี้ ต้นมะฮุงเตี้ย ปลูกใส่กระถางเลยนี่ ต้นมะฮุง อิหยังน่ะ วายมาดัน ขวดละ10 บาทบ่ อยู่ฟาร์มตัวอย่างมี วายมักดันพร้อมพี่น้อง เฮ็ดเอง
ทำเอง
ของเขาเจ้าอยู่ฟาร์มนี่ เบ้าเอมากิน <laughs> มันออกหวานๆมันบ่ได้เมาดอกเนาะ TL พายังส้มสวนผักพี่แล้ว
มะเขือ
มะเขือคาย ต้นมะเขือคายโอ้กับตำมะฮุ่งนี่คักบางอย่างได้นี่พี่น้อง ใส่ตำมะฮุ่งนี่ อันใดก็ได้ <laughs> มักเมา
ไม่อยากกินหมกเมาไม่เอา
ฟ้ามักเมาไหม ขอได้เด้อพวงหนึ่ง
ขอนี้ด้วยจ้า
อันนี้ ไหนอีกหน่อยอยากกินมักเมา
กินเบิดทุกตัวเลยเหรอ
บ้าแซ่บปะ กินให้ป้ากับลุงเบิ่งเด้อ
เปรี้ยว
แซ่บอยู่ปะเปรี้ยว
กระป๋อง
น้องปิ่นพาชม
สวนดอกไม้
เขาเจ้าเพาะน่าจะ อันนี้มักเป็นมักพริกอันนี้ เพาะมักพริก เพาะมักพริกเพาะอย่างหลายอย่างอยู่ ผักหอมน้องปิ้นก็ซื้ออยู่นี่ละไปปลูก ตอนน้องปิ้นลงสวน มีผักหอมป้อมนี่ ผักหอมบัว ผักหอมบัวน้องปิ้นก็ซื้ออยู่นี่ละ ไปปลูกตอนปลูกผัก น่าใครบ่
บ่ใครหรอกบ่ใคร
แม่มามามาข้างหน้ามันมาตรงนี้
ยับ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 
มันมามาข้างหน้ามันมาทางนี้
ยับพี่จังเลย
ยับใส่
ได้เยอะลูกได้เยอะได้เยอะ
ยับพี่จังเลยเออเพราะว่ามัน สิบ่ทัน
เบาพร้อม
ป้ากับลุงตอนนี้เขาเป็นกำลังใจให้แม่
เอเพื่อทั้งเพื่อครอบนั่นเด้อ
ได้
บ่ต้องโคตรทับนะ
แม่สู้ๆเด้อ
จ้าสู้ๆ
ชุ
นี่ไอ้จะกดอยู่นี่ติดไอ้บ่ติดไอ้บ่เนี่ย
ติดพอดี
ไปเอาน้ำกันบ้านี่
ฮะ
เอาน้ำเอาน้ำเอาน้ำ สวยงามเลยสวยงามเลย
เมากับป้ากับลุงพร้อมตอนนี้แม่กำลังเฮ็ดหยัง
ป้ากับลุงตอนนี้แม่กำลังถ่ายMV เพลงของมดอุบลมานี่
ของอาจารย์ภูศิวิไล
ของอาจารย์ผู้ศิวิไล
อ่ะ ได้
พี่นางจะเฝ้าเทกันได้
เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดซ่าๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหดเลยหดเลยค่อยไปตักเอาไหม
เดี๋ยวสิบอกว่ากล้องลงรางเราจัง
มันยังคือสมจริงเลยนะแต่ว่าเฮ็ดซ่าๆปิน
สู้
โอเค
ตำแหน่งได้บ่เอ
สู้สู้
เดี๋ยว พี่เบาพี่เบา พี่เบาย้ำพออีก โอเค
สู้ๆแม่สู้ๆ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
บังกล้อง
กล้องไหนโฟกัสปินไปเลย
โอเค ปีนหดหน้าไป เปิดหน้ายังไง นั่นละ พี่เบาก็เฮ็ดไปพี่เบา พอกันปีน บ่ได้บ่น้ำ
ยัง
ปินเอาทั้งใต้ป่ะนี่เอเอาทั้งใต้แล้วก็ค่อยค่อยไหว้ไว้
เดี๋ยว เอาหด หดเลย ครับ
เอเป็นตากล้องสวัสดีป้ากับลุงแน่
ไอ้โคตรนี่มันสิซ้ำปะเอาเก็บละเดี๋ยวเอา
ผมว่าเจ็บหนานี่วะ
สวัสดีป้ากับลุงแน่
มันได้แล้วอันนี้มันได้แล้ว
นี่จ้ะ
เดี๋ยวไหม
เฮ็ดอย่างอื่นเลย
บรรยากาศ
อันนี้มันได้แล้ว
มาเก็บไอ้ปินอันนี้ก็ยาเก็บไอ้ให้มันทึบทางหลังเด้อบ่เอารายละเอียดเด้อ
เดี๋ยวเรานี่
โคตรประมาณนี้ โคตรประมาณนี้แล้วก็เก็บบักจกเท่านั้นล่ะ
ปิดกันลูกสต็อปกัน ตากล้องน้อยกับตากล้องใหญ่ เป็นซักของบ้านนิพนธ์อีกแล้วมากินน้องปิ่นกระไทยแล้ว
เฮ็ดเป็นร่องอีเลียเนี่ยตอนนี้จับทั้งใส่อยู่
ก้นแปลงผักพี่น้อง แล้วพอดีมื้ออื่นมาปลูกได้เลยเด้อ
คนเลยคนเลย คนไป แปลนในกล้องกำลังสิขึ้นนะ กล้องแพน กองอยู่เทิงหาหนาแล้ว
ตากล้อง
โอ้หอนดิ
เสร็จเฮียเสร็จเฮีย
เฮ็ดเงี้ยเฮ็ดเงี้ยเฮ็ดเงี้ย โอ้ยมา เออเคสไป
โอ้เมื่อยแหงขนาดเลย โอ้นะมืออื่นมาปลุกได้เลยเด้อพี่น้องอยู่ฟาร์ม กดในเรียบร้อย
อ่ะคัดเองสั่งคัดเองเลย
เอานะคัดเอง
ฮะเดี๋ยว
คัดเอง
ต้องหาหมองนั่งอันนี้กันจังน้อยป่ะนี่
ใช่ไปได้กับติดแล้ว
เพื่อสิอันนี้นั่ง
คือจวดแท้ ตอนนี้ไทยแล้วเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกสักหนึ่ง
เรากำลังไป
เดี๋ยวเอาไปต่ออยู่คุณ
กระท่อม
TL นั่งดีๆ
จับดีๆนะลูกเด้อ
จับแม่
โอ้ยบุญ ป้าคือจวดแท้
โอ้ยเย็นสบาย
เย็นสบายป่ะลูกจับดีๆ
เย็นสบายจับเอาลูกแน่น่ะ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนปะ
มันครับ
เอาหวานๆน้ำเมียนได้ไหม
มันจ้า มันจ้า
<laughs> ตอนนี้ ฟาร์ม
วงการฟาร์มตัวอย่างนี่
ตอนนี้ฟาร์มบัวนี่พี่น้องเมื่อเช้านี้เขาเจ้ามารับ
ไป
ซื้อมักบัวไปขาย โอ้ยผมปิวไปแล้ว
โอเคถึงแล
มาแล้วนี่สถานที่หนึ่ง
้ว
กระท่อมน้อยมองนี้เคยมาถ่ายแล้วเนาะ เขาเคยมาถ่ายคลิปแทนหนึ่งมานั่งถ่ายคลิป ป้าย
โอ้
ไปโดดไม่โดดมันจะเจ็บ
อะไร ตามเขาป้าดูเนี่ย ไปเข้าไป
โอ้โห พี่น้องเขียวงาม กระท่อมนี่เคยมาถ่ายเทื่อนึงแล้ว
สอนเมียให้เบิ่งไง
เดี๋ยวให้หน้ากะเนาะ
ก้อนไงเบิ่งแน่พอเอวะ
สอนเมียให้เบิ่งไง
แสดงว่าบ่เคยเห็นแม่นบ่นี่
เพิ่งได้เห็นแล้ว
ฮะ
ยังกวนกันที่ตัวที่ได้ผม
<laughs> ก้อนเมียให้เบิ่งแน่ว่าซั่น
กอดไฟมา
ไปขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องมาเลย
โอ้โหโอ้ยนี่งามขนาดเลย
นิ่งๆ
โอ้งามละโอ้พี่น้อง
สุดยอดเลย
งามงาม งาม
มันเป็นน้ำจังไหนนี่ กินได้ปะ
เดี๋ยวมากล้องอันนี้
ให้ชิมนิดนึง
ได้การวะ
น้ำหวาน
ได้เรียนอะไรลมปะ
เมาบ่นี่
กินไม่ได้ค่ะ กินไม่ได้มันเป็นไอ้นี่น้ำหมัก
น้ำหมักน้ำดอง
น้ำ มันจะเป็นยีสต์กินไม่ได้กินไม่ได้นิดหน่อยกินไม่ได้
ฟังเสียงเครียดพี่น้อง
เนี่ย
นั่น
มันเป็นเบียร์ผู้ใหญ่มันเป็นเบียร์ผู้ใหญ่มันกินไม่ได้
<laughs> เกลือเด็กน้อย
ได้ซื้อไปเถอะไล่เรียนอะไรลม
แต่ในห้องเขียวนี่ครับ อะไรอะไรเงี้ยที่เอาที่เอาที่เอา
อะไรอะไร
เอาแล้วตะกล้องเฮา ลงไปเสียหญ้า
ดูนะเขาหน้า ตอนนี้หยอดบัตรคำเด้อ
ทำอะไรก็ได้มั้ย ทำอะไรก็ได้
ลงไปเสียหญ้าให้เพิ่นแล้ว
หรือว่าไอแอร์น่ะไอ้นี่ไอแอร์ป่ะน่ะ
คนละคน
เจ้าของน้ำป่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
เจ้าของนาผู้ใดเนี่ย
ไกลลายโฟกัสมันสิรุดเอง ตั้งโฟกัสเป็นจุดนะ บ่โฟกัสกว้างโฟกัสเป็นจุดนะ ก็ถ้าหาโฟกัสแม่นวมเลยเอ หาแม่นวมเลย
พี่น้องสิได้เห็นซากหวานๆได้บัดนี้
เอาอัน ข้อมันขึ้นกันเลยก็ ข้อขาตั้งกล้องอ่ะนั่งสูง กะว่าให้มันติดปลาดูทึบๆอ่ะนะ
จังน้อยพี่น้องสิได้เห็นซากหวานๆเด้อบัดนี้
เท่าไหร่ไอ้โดเท่าไหร่
800โอ้ยังเนาะ
มาไอ้ดอก800
เอาเงี้ยขาวๆอยู่ข้าง แน่นอนนะ
มานักแสดงเร็วๆแสงจะหมด
เอานี่ละนี่ละงามอยู่
โอเค
งามอยู่งามอยู่ บ่ต้องเช็ดเหงื่อแล้วมุกนี่หลายเที่ยแล้ว
มันนาทีต่อนาทีแล้วเนี่ย
พี่นางใส่
นั่น
เออนั่นละนั่งลงเลย
มีแต่หนามานั่น
นี่
action แล้วเนี่ย
นี่จะมานั่งห้างหมดแดง
action แล้วเนี่ย
นี่จะมานั่งห้างหมดแดง
หามองกันมีแต่นั้นให้เมียนางได้แต่
จักเบิด
เออนั่งแบบมองเป็นแปลนก็ไม่ผัวนั่งตัวนะ
เฮ็ดหยังกันเอาเฮ็ด
ให้ยังกันมาสั่น ให้เฮ็ดยังกันมาสั่นผู้กำกับ
เลยบัดนี้
นี่กันละ
เช็ดเหงื่อดูแล้วเช็ดเหงื่อน่ะ
นี่ยัง
เนี่ยดูอย่างปั๊มเท่าละ
เออ เอาซบใส่ปลาไหลกันจักบาทนะ เออเอาเฮ็ดดอกไม้ ให้เมียดิ เอ
เนาะย่านำมื้อนี้ตายเบิดแล้วพี่น้อง
อ เอาเขาสั่งนะครับ ปุ๊บ
ไม่เลย
เออดอกไม้งามบ่อีหล่ะ
คิว
ทั้งสีเล็บของมัน
เดี๋ยวนี้เนี้ยหูได้เดี๋ยวเราสิไปจับจุดแล้ว เดี๋ยวเด้อ อันนี้
โฟกัสได้หาอยู่ป่ะ
ไปแล้วหาอยู่
มอเตอร์ไทยไหวได้หาป่ะ
หา
เอ้าเอาไปเหี่ยว
เจ้าของต้องหนีฟังนี้
ป้านางเอกขึ้นหาใครแท้
นางเอกคือหน้าใครเดี๋ยวนี้เอาบวกมาขึ้นเนาะ
เอาเดินไป
ได้ปะ
เดินไปรถ
บ่ เงียบดอก
เดินยังกระเด็นเอา เล่นลุกขึ้นเล่นไล่หยอกกันกลางให้น้าด้วยพี่ว่า
มุมมันบ่ได้ละ นี่ละ
เอาแต่แนวมายัดดังเมียให้ใจบอกเลยนะ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆกอดเลยหอมเลยโอ้หอมหลาย ผมบ่อยู่เนี่ยคือผมบ่อยู่เนี่ยหอมเออเฮ็ดไป เฮ็ดไปเลยเฮ็ดไปเลยเฮ็ดให้คนอีสานไหมเฮ็ดให้คนอุ้ย หอมหัวอีกแน่โอ้ยอีหลาคำแพง แพงจังเลย ไอ้หักปินเด้อ
อืม
หอมหอมหอมไอ้แน่บัดนี้หอมไอ้แน่เอามีอย่างเด่นละหอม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 
มันบ่คือ
หอมแก้มไอ้แน่หอมแก้มไอ้แน่มาเสียนี่
หอมไหม
เดี๋ยวอยู่ในอารมณ์
หอมไหมนะ
หอมแก้มไอ้แน่หอมแก้มไอ้แน่เดี๋ยว โอ้ยเออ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  เออโอเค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  โอเคโอเค
ครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ครับ
เอาเองคิดตัวพี่น้อง
ครับ ครับเองไป
เอาไหมดิเอาไหมดิ เอา
ยัง
ไปดิ ไปบ้าง ไปบ้างสิได้ หอมแก้มไอ้แน่ได้ในฉากได้ อ่ะปิ้นหอมแก้มไอ้แน่
อ่ะของแกมาไอ้นายละ ของแกมาเร็ว
เร็ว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 
เฮ้ย
ตายแล้วกู
อย่างมันแรงจัดให้2 ดอก
ไปขาดขาด แต่ว่ามันกะงามอยู่
แต่เล่นบ่ได้บ่
มันมืด
บอก
800มืด เอาได้อยู่ดอก อยู่ใส่พี่น้องมาบัดนี้ กลางป้าเขาพี่ดิ
โอ้ มีแตนพร้อมพี่น้อง
โอ้ย
ระวังเด้อ
เสียงเกียรติไหม
ทุ่มเทเหลือเกินงั้นเนี่ย
มันก็เป็นแบบ อะไรวะ
เอาน้ำมักน้ำดองเนาะ
ได้อยู่ดอก30วิ
คือไม่ใช่มันเป็นนั่นอะไร
หมึกนัด
ก็เป็นเหม็น
คือเป็นเหม็น
มันเน่าตี้ ลงไปไป
ทุ่มเททุ่มเทพุ่มกลับไป
วันนี้เราทำงานทั้งหมดเราได้ฟุตที่ใช้งานประมาณ 30 วิเท่านั้น
โอ้งามขนาดนี้คมขนาดเลย
คมอยู่แล้วเสริมมาเป็นหมื่นสองหมื่นหมดนะมาคมตรงไหนดัง
มาภาพ
บ่
ดังสิหักเด้
เลิกกองครับวันนี้
ไป
ไป
แล้ว
มื้อนี้ไทยซ้ำนี่ละ
เรา
เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับหลังจากที่
พี่น้อง
พี่น้องเห็นการทำงานแค่ทำนี่แล้วนะเห็น
บัว
เอาสินั่งนี่ป่ะพี่เบา นั่งนี่เนาะ
แม่น
ซีสวีทกันนะไปขึ้นไปกอขอข้องอเฝ้าขึ้นไป
นี่เอา
นะ
ขอเข้าไปในเลยนะเอล
กอขอคองอเข้าไป
เอลเอล
ที่เอามานั่งเร็วๆนั่งลงลูก
หันยับเข้าไปนั่งเข้าไปอีกนั่งเข้าไปอีกห้านาเอะ ขับเร็ว ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปอีกหนึ่ง location
หนึ่ง location คือสวน
ครับตอนนี้ตะเวนตกดินละตะเวนตกดินละแต่ว่าเฮากะสิทายเป็นบรรยากาศนอนหน้า
แม่น
ใต้ตะก๊อกครับใต้ตะก๊อกพี่น้องพี่น้อง
ใช้ตะเกียง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาเลย
ลืมเกิบ ลืมเกิบครับ
ไปแน่
โอ้ คนสุภาพครับ
ขึ้นรถห้ามเกินพี่น้อง
คนสุภาพคนสุภาพ
อะไร
ลืมเกิบลืมเกิบ
โอ้ยตายตาย
เอาคนสุภาพนะ
ขึ้นรถทอดเกิบไว้พี่น้อง
ลืมเกิบลืมเกิบ
ลืมเกิบบัดนี้
ให้เราจับดีๆนะ
จ้า
ไปเลย
ไปเลย
เอามาฝากป้ากับลุงก่อน
อย่าลืม
ขยับมานี่
กดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องTLด้วยนะคะ
กับช่องใครคะ
ช่องหมอลิพลคำตะกร้า
เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสบายด
ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบอดี้พ่นบริไทยคลิปเลยแต่
สวัสดีค่ะ
รับชมทางช่องน้อง
ี
บ๊ายบาย
ปินก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย